หลังจากที่สาวๆหนุ่มๆของเราอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ ขึ้นมาจากสระน้ำนะคะ มาได้ทานผลไม้อร่อยๆนะคะ มาก็คือมีขนุนนะคะ ขนุนหอมๆนะคะ แล้วก็ฟักทองนะคะ ได้ทานทุกเชือกเลยที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ บ้านน้องพังโมเบลนะคะ ที่ได้เอาผลไม้มาแจกจ่ายให้กับน้องช้างได้ทานในระหว่างที่อาบน้ำยามเย็นนะคะ พอดีว่าน้องนะคะ ได้เปิดโครงการทำกันศาสตร์น้องได้ปิดโครงการตั้งแต่เมื่อคืนนะคะแล้วทีนี้ผลไม้เหลือเยอะนะคะ ก็เลยเอามาฝากน้องช้างที่มาอาบน้ำนะคะ เกือบทานได้เกือบทุกเชือกนั่นแหละเนาะนะคะ ทุกท่านนะคะ ดูนะคะแม่ๆดูคำหมื่นของเรานะคะ กินด้วยห่อด้วยเพราะว่าคำหมื่นของเรากินช้านะคะ ก็เลยขอห่อกลับบ้านไปฝากน้องที่บ้านด้วย สุพรรษาโมเฮ พี่ดาวคำหมื่น อุ๋งอิง แม่โบภูผานะคะ ที่อยู่ตรงนี้นะคะ คนอื่นเขาไม่มีห่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าช้างเชือกอื่นกินเร็วเนาะแม่ๆนะคะ แต่สำหรับคำหมื่นบอกว่าคิดถึงน้องนะคะ ก็ต้องห่อกลับบ้านไปฝากน้องด้วย ขนุนมีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ทำให้อ้วนของเราได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ในระหว่างที่เดินมาอาบน้ำช่วงเย็นนะคะ ดีใจกับน้องด้วยที่น้องได้ปิดโครงการเรียบร้อยนะคะ ดูบั้นท้ายสาวๆทราชนะคะ แม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มีแต่บั้นท้ายบิ๊กๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ทำให้น้องช้างมีความสุขและอิ่มท้องนะคะ นี่นะคะ เจ้าภาพของเราก็คือน้องโมเบลที่อยู่ข้างๆคำหมื่น คุณปู่ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่นะคะ ที่น้องเปิดโครงการทำกันศาสตร์ก็เสร็จลงเป็นที่เรียบร้อยด้วยดีใจกับน้องด้วยนะคะ
ในวันที่เธอโสด
บรรยากาศยามเย็นที่สนุกสนานเนาะแม่ๆอยากให้มีแบบนี้ทุกวันจังเลยนะคะ เพราะว่าเราเองเป็นควานก็ดีใจ น้องช้างเองก็มีความสุขนะคะ อิ่มท้องนะคะ สิ่งที่คนควานของเรามีความสุขก็เห็นน้องช้างได้กินนี่แหละเนาะแม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ นี่คือความสุขของควานช้างของเรานะคะ โอ้ดูพี่ดาวนะคะ พี่ดาว โอ้ ดูพี่ดาวหอบไปด้วยนะคะ ขนุนขนุนลูกใหญ่ๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นของเราก็จะประมาณนี้นะคะแม่ๆมีความสุขมากๆเลยนะคะ ยังไงน้องไพเองก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไพเองก็ต้องขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ